คู่หู พอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง Fandom
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ตามที่ได้สัญญาเอาไว้ใน อี พี ที่แล้วว่าในครั้งนี้เราทั้งสองคนก็จะมา wrap up นะงาน BNK48 nine Single Senbatsu General Election
ลิ้นพันกันค่ะ
งานจี
อ่ะ
อี
ให้โอกาสพูดอีกรอบหนึ่ง
พอเถอะ <laughs> พูดผิดตลอดนะงานเลือกตั้งนะครั้งที่สองของ BNK48 นะคะ แล้วก็ CGM48 ให้ทุกๆคนฟังคือจริงๆแล้วเราอ่ะอยากจะมาเจอกับคุณผู้ฟังตั้งแต่ไลฟ์จบเลยนะ แต่ว่าก็นั่นแหละอดใจเรากันอีกนิดนึงนะเผื่อความคิดถึงของเราแหมถ้าแบบคุณผู้ฟังจะคิดถึงเราเยอะขึ้นอีกสักนิดนึง
เดี๋ยวค่ะ คุณคิดว่าคุณเป็นไอดอลเหรอคะ
อ่าก็นิดนึงอะค่ะไอดอล
ไอดอล
เป็นไอดอลด้านพอดแคสต์ไม่ใช่สิไอดอลด้านด้านวีดวีดเมมเบอร์
พอค่ะ ขอเข้าเรื่องค่ะ โอเค สำหรับงานประกาศผลนะคะ เขาก็ประกาศผ่านทาง เอ เอส Play นะคะ ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือ สิบเก้า เมษายนนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็มีคนให้ความสนใจมาชมการประกาศมาก มากจนกระทั่ง เอ เอส Play ล่มเลยจ้ะ บางคนถึงขั้นแบบ
อืม คือเข้าทางไหนเออเข้าทางไหนก็ไม่ได้เลย
ล็อกอินไม่ได้ อืม
เราโชคดีมากเรามาเปิดเปิดไว้ตั้งแต่กี่โมงอะ
คือเปิดไว้ก่อนอะ เปิดเปิดก่อน
นาน
ก่อนเขาปล่อยสัญญาณอีกอะ
นานพอสมควรเออเราก็คือแบบด้วยความตื่นเต้นเออเราก็ต้องเตรียมพร้อมมาเปิดมาเปิดรอเลยตอนนั้นอะคือเปิดแบบเงียบๆอืม
ก่อนเที่ยงอืม ใช่ อืม อืม อ่ะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยงาน General Election นะคะ เขาก็จะจัดตามฮอลล์ใหญ่ๆต่างๆเนาะมีความอลังการงานสร้างแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ณตอนนี้คือมีโควิด
อืม ใช่
สิบเก้า นะคะก็
อืม
ทำให้การประกาศผลในครั้งนี้ก็ต้องประกาศแบบออนไลน์
ถูกต้องนะคะซึ่งก็เป็นครั้งแรกของ โฟร์ เดย์ Group ด้วยเอ่อต้องบอกว่ามันเป็นครั้งแรกของ โฟร์ เดย์ Group จริงๆคือแบบมันต้องถูกบันทึกเป็นประวัติศาสตร์นะสำหรับในครั้งนี้นะบอกเลยนะคะคือธีมของงานปีนี้อัญมณีทั้งเจ็ดไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะเจ็ดสี
อืม เจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
เราอะเราเชื่อว่ามีคนเอาไปแซวอะตั้งแต่แรกๆแล้วอะแต่ก็แบบว่าเออคือธีมของเขาก็เป็นแบบอัญมณีที่แบบทรงคุณค่าทั้งเจ็ดนะคะคือ
เขามีที่มาที่ไป
อ่าเขามีสตอรี่นะจ๊ะบอกเลยมาเดี๋ยวอุ้มจะเล่านิทานให้ฟังกันนะคะ
เออ อ่ะ Once upon a time
โดย <laughs> ไม่ใช่ละ มาเขาบอกว่าโดยในปี สองพันสิบเก้า เมื่อคทาแห่งชัยชนะได้อยู่ในมือของผู้ครอบครองอัญมณีจากคทานั้นก็เปล่งประกายแสงสีรุ้งก่อให้เกิดอัญมณีแห่งดวงดาวทั้งเจ็ดตกไปตามสถานที่ต่างๆบนดวงดาวหนึ่งและปี สองพันยี่สิบ ชัยชนะครั้งใหม่จะนำพาผู้ครอบครองอัญมณีทั้งเจ็ดชิ้นมารวมกันแล้วก็จะมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นผู้ครอบครองอัญมณีแห่งดวงดาวที่มีพลังอันสูงสุด ซึ่งอัญมณีทั้งเจ็ดสีประกอบไปด้วยม่วงส้มเขียวน้ำเงินเหลืองขาวแล้วก็แดงซึ่งผู้ที่จะได้อัญมณีเหล่านั้นก็คือผู้ที่ติดเซมบัสึในอันดับที่หนึ่งถึงเจ็ดนั่นเอง สำหรับอันดับที่หนึ่งก็จะมีทั้งเจ็ดอัญมณีรวมอยู่อันนี้เป็นข้อมูลจาก Official ลงเอาไว้ใน Facebook ก็จะเรียงลำดับอัญมณีตามเข็มนาฬิกานะจ๊ะ
ขอตัวไปนอนก่อนนะคะแม่
เป็นไงเราใช้เสียง
เสียงคุณยายได้ไหมเสียงคุณยาย
อะทำไมเป็นอัญมณีเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง เฮ้ยเราเคยจัดรายการเกี่ยวกับนิทานมาก่อนอ่ะตัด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  มาเข้าเรื่อง
อืม
General Election กันต่อ
ได้ค่ะ ก็ทีนี้คือจะบอกว่างาน General Election เนี่ย ในปีนี้เขามีทั้งหมด สี่สิบแปด อันดับ
อืม
แบ่งออกเป็นอันดับที่ สามสิบสามถึงสี่สิบแปด ก็คือ Next Girl นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ถ้าได้อันดับเนี้ยก็จะได้ร้องเพลงรองในอันดับที่สองของซิงเกิลที่เก้า
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกเคยบอกไปเมื่อ อี พี ก่อนๆหน้านู้นว่า Next Girl เนี่ยเป็นอันดับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในปีนี้เป็นครั้งแรก
ใช่แล้ว
นะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็น Undergirl นะคะ อันดับที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ซึ่งก็จะมี member ทั้งหมด สิบหก คนนี่แหละ ที่จะได้ร้องเพลงรองในอันดับในลำดับที่หนึ่ง
อืม
ก็คือเพลงหลังหลังจากซิงเกิลหลัก
อืม
อ่า แล้วก็ส่วนที่ peak ที่สุดของงานเป็นอันดับที่ทุกคน member ส่วนใหญ่คาดหวังก็คือเซมบัสึนั่นเอง ก็จะเป็นอันดับ้ที่หนึ่งถึงสิบหก
ใช่แล ว
ค่ะ ซึ่งก็จะได้ร้องเพลงหลักของซิงเกิลที่เก้าด้วย และความพิเศษของงาน General Election ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะในปีนี้ member ที่ได้รับอันดับที่หนึ่ง หรือได้เป็น center ของซิงเกิลที่เก้าเนี่ย จะมีส่วนร่วมในการเลือกเพลงด้วย
อืมก็พูด intro มาก็เยอะแล้วนะมาเริ่มกันดีกว่าเข้าเรื่องแบบเข้าสาระของเราหลักๆจริงๆ เอ่อเหล่า Next Girl นะอันดับที่ สามสิบสามถึงสี่สิบแปด คือต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเราอะไม่สามารถที่จะแชร์ความรู้สึกได้ครบทุกเมม
อืม
ไม่งั้นเนี่ย อี พี นี้มันยาวแบบยาวพอๆกับที่เขาประกาศอะ
ใช่
ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง
อืม
นะคะ คือเราจะขอแชร์แค่เฉพาะบางคนหรือว่าคนที่เราคิดว่าแบบโอ้ speech ของน้องๆมันโดนมันทัชเรามาก คือมันทำให้ต่อยอดความคิดอะไรบางอย่างได้ ซึ่งเราเองก็เคารพแล้วก็ยินดีกับอันดับที่น้องแต่ละคนได้รับจริงๆ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่า ไคลแม็กซ์ของงานประกาศผลนอกจากจะเป็นตอนที่พิธีกรนะประกาศอันดับนะคะ คะแนนทีม แล้วก็ชื่อเมมแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งแน่นอน อย่างที่บอกไป speech ของน้องๆ อันนี้สำคัญมากจริงๆ
เริ่มเลยละกัน
อ่ะ เริ่มเลยจ้ะ
Next Girl คนที่แบบจำได้แบบแม่นเลย
อืม
คือเจี๊ยบมายู
อืม
อืม คือเรารู้อยู่แล้วว่ามายูเป็นสาย voice
อืม
น้องร้องเพลงเพราะนะ ได้รับ เอ่อ เป็น center ของเพลง
มาตะ
มาตะ อ่ะ สั้นๆว่ามาตะ
มาตะอานาตานะโกเธอ
พอค่ะ <laughs> พี่อุ้มดีดมากเลยว่ะ <laughs> อ่ะ กลับเข้ามา คือมายูอ่ะพูดขอบคุณ เอ่อ ว่าขอบคุณที่ทำให้เสียงของมายูอ่ะ อยู่ในเพลงของ บี เอ็น เค อีกครั้งหนึ่ง
อืม
พอฟังประโยคนี้นะ มันจึกนะ
อืม
คือจึกเพราะอะไร คือนึกถึงประโยคนึงที่เชอเคยพูดใน trailer ของเรียวมีว่าจริงๆแล้ว
อืม
โฟร์ตี้เอท Group อ่ะ มันมีความโหดร้ายของระบบซ่อนอยู่
อืม
อืม ขอขยายความ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
จ้ะ
อ่า ก็เนื่องจากว่า เอ่อ ความสามารถ ความโดดเด่น ความดังของ member เนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดที่จะได้รับคะแนนหรือผลโหวตใน General Election
อือหือ
แต่เป็น อ่ะ พูดตรงๆ ก็คือกำลังทรัพย์ เม็ดเงินต่างหากที่จะทำให้น้องอ่ะได้อันดับที่คาดหวัง
อืม อือหือ
ซึ่งการ เอ่อ ประกวด General Election เนี่ย ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้มีแค่ข้อเสียอย่างเดียว ข้อดีก็คือน้องๆก็จะได้รับโอกาสที่จะมีพื้นที่ในการแสดงตัวตนของตัวเองได้ออกสื่อ
อืม
แล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งที่อาจจะได้รับงานในอนาคตเข้ามา
อืม
ซึ่งก็จะบอกว่าน้องๆ Next Girl หลายๆคน ก็ดีใจกับน้องจริงๆที่แบบ เออ ได้รับอันดับตรงนี้ จะได้แบบเหมือนฉายแววตัวเองออกมา
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับงานในปีนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามี Next Girl เข้ามาใช่ไหม ก็ทำให้เราได้เห็นเมมที่ไม่ติดอันดับในปีที่แล้วมาติดอันดับอยู่ใน Next Girl มากขึ้น อย่างเจ้าเข่ง
อืม
อ่า เข่งอ่ะ บอกว่าแบบทุกคนหนูได้ถ่าย เอ็ม วี แล้วนะ เออนะคือแบบอันนี้ก็เป็นความในใจ
เป็นอีกประโยคนึงที่แบบอืม
เออ คือมันเป็นความในใจของน้องที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทัชมากเลยเพราะว่า เอ็ม วี แรกที่เข่งได้ถ่ายก็คือฤดูใหม่
อืม
ตอนที่เดบิวต์เอ่อ BNK48 รุ่นสอง
อืม
อันนี้แหละนะคะมาลุ้นกับน้องไปด้วยกันน้องจะได้ถ่าย เอ็ม วี อะไร
คือเพลงรองไม่ได้มีโอกาสที่จะถ่าย เอ็ม วี บ่อยๆอืม
อืมถูกต้อง
อันนี้ก็คือเป็นซิงเกิลจากการจาก General Election ฉะนั้นแล้วก็มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วแหละเออก็รอดู
อืม รอ อืมอืม จ้ะ
ทีนี้มาพูดถึง ซี จี เอ็ม กันบ้าง
อือหือ
ของ Next Girl เนี่ย ซี จี เอ็ม ก็ติดอันดับไปประมาณ ห้า คน
อุ้ยไม่ธรรมดาจริงๆซี
เยอะถือว่าเยอะสำหรับน้องใหม่นะก็มี่ไข่หวาน
จีเอ็ม อือหือ ใช
มามิง คานิ้ง สิตา แล้วก็ฟอร์จูน ซึ่งหมายความว่ามันจะเป็นการร้องเพลงร่วมกันระหว่าง BNK48 และ CGM โฟร์ตี้เอท ครั้งแรก
อย่างเป็นทางการเป็นการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทางการเลยซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเพลงของ
ใช่ อืม
Next Girl เนี่ยจะเป็นเพลงอะไรน่าจะแบบอันนี้เราเดาเราดูจากสมาชิกเราดูจาก
อืม
center น่าจะแบบน่ารักคาวาอี้เล็กๆนะคะซึ่ง center ของ Next Girl เนี่ยก็คือจ๋าจ๋านั่นเองอ่าน้องจ๋านั่นเองนะคะคือเออเราก็จะแบบจะบอกว่าอีกนิดเดียวอ่ะคือน้องก็จะได้เป็น
ใช่
Under Girl แล้วแอบเสียดายแทนนะ มาพูดถึง Under Girl ก็มาต่อดูมาต่อที่ Under Girl เลยละกันนะอันดับที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง เมมคนนี้เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย
อืม
ชิไฮนินของ CGM48 นั่นก็คือพี่รินะของน้องๆทุกคนนะคะซึ่งสปีชของรินะคมมากคมจนเรารู้สึกว่าแบบเราได้ยินแล้วเราขนลุกจริงๆ
ค่ะ อืม
คือรินะบอกว่าออมกับรินะเนี่ยติด Undergirl ทั้งคู่ซึ่งก็ถือว่าเป็นปีที่ดีเป็นปีแห่งการเริ่มต้นของ CGM48 ได้อย่างดีซึ่ง CGM48 นั้นก็จะเป็นวงสุดท้ายในชีวิตไอดอลของลินะแล้วนี่ขนาดเรามาพูดทีหลังอ่ะเรายังรู้สึกว่าเราขนลุกเลยอ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้แบบขอโทษจริงๆถ้าพูดผิด เคยได้ยินลีนะบอกไว้ว่าลีนะจะแก๊สตอนอายุ ยี่สิบสาม
อ่ะ
ซึ่งปีเนี้ย ยี่สิบสี่
อืม
ก็ถือว่าเลยเลยช่วงอายุนั้นมาแล้ว
อืม
ก็ก็คงจะจริงอย่างที่น้องบอกแหละ ก็คงจะหยุดที่ CGM โฟร์ตี้เอทแต่น้องจะอยู่อีกกี่ปีเนี่ย
อืม
ก็รอ
คือยังไงก็แล้วแต่เราเชื่อว่าแบบสำหรับ CGM48 อ่ะคือลีน่าเหมือนแบบเหมือนแม่ที่ลีน่าก็บอกอยู่
เป็นทั้งแม่ เป็นทั้งคร
เป็นทุกๆอูย่าง
เป็นพี่สาวอืม
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะแล้วก็คือเราก็แบบคือเราอยากจะเห็นลีน่าอยู่ในเส้นทางเนี้ยนานๆเออเพราะแบบสุดยอดแล้วสำหรับลีน่านะสำหรับเราเองนะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ผูกพันกับลีน่าเหมือนกัน
อืมอืม อืม ใช่
อืม
อ่ะ พูดถึง Undergirl นะคะ center ของ Undergirl ก็คือไข่มุกนั่นเอง ไข่มุกบอกว่า ดีใจมากที่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับลีนะ เพราะสองคนนี้เขาสนิทกันมากเออ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
บอกว่าอยากกอดพี่ลีนะมาก พูดไปก็ร้องไห้ไปแบบร้องไห้แบบไข่อ่ะแบบ
อ่าแบบแบบในสไตล์ของคุณไข่นี่แหละโอ้
เออแบบ พูดไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะเออใช่ใช่แต่ก็แบบอยากรู้อีกแหละว่า Official จะให้เพลงอะไรกับคุณไข่ รอลุ้นว่าจะเป็นเพลงแบบน่ารักมุ้งมิ้งหรือว่าเซ็กซี่ไหมหรือยังไงไม่รู้
หลายคนเอาจริงๆนะหลายคนเทคะแนนไปให้กับอะไรนะเพนกวินอะ
อืม ฮาชิเระเพนกวินอะไรสักอย่าง
เออ
เออ
ชุดจะแบบสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยเออเราก็จะมารอลุ้นนะว่าแบบเราจะได้เห็นเจ้าเพนกวิน
อืม คุณไข่เขามีชุดนี้นะเขาตัดเองใช
เอาเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุ้นๆเหมือนใส่มาจากมือไหม
่ จับมือหรือ two shot สักอย่างอ่ะเออ
เออสักอย่างนี่แหละใช่ไหมเราเราก็ว่าเราคุ้นๆคือจะบอกว่าแบบคือหลายคนคือเขาก็มโนเขาเรียกว่าเป็นแบบเพลงมโนก็อยากให้คุณไข่ได้เพลงนี้เหมือนกันเออนะก็เดี๋ยวหันซ้ายหันขวาถามสมาชิก
ใช่ใช่ อืม อืม
<laughs> ในทีมกันสักนิดนึงนะอะ
<laughs>
ส่วนสุดท้ายแล้วใช่ไหมที่เราจะต้องพูดถึงไม่พูดถึงมันไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ อืม นั่นก็คือเซมัสึอันดับที่หนึ่งถึงสิบหก
ถูกต้อง ซึ่ง เป็นอะไรที่บีบหัวใจเรามากพอแบบถึงหนึ่งถึงสิบหกอ่ะ
ใช่
โอ้ก็คือแบบค่อยๆไล่ไต่อันดับขึ้นมาเราตัดชื่อเลยละกัน คามิเซเว่น
อืม
เปิดปุ๊บขึ้นมาคามิเซเว่นคนแรกที่ถูกประกาศชื่อเป็นอะไรที่แบบคือ เราก็เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะ เฮ้ย
อืม
แน่นอนคือเฮ้ย
ก่อนไปบอกชื่อว่าใครได้ เราเห็น react นะเน็กเราแบบอะไรของน้าน้ามีความดีใจ ปนตกใจ ปนอะไรหลายๆอย่างแบบน้าสรุปใครประกาศมา
เออ บางทีเราก็เดาใจพิธีกรไม่ได้อยู่เหมือนกันแต่คือแบบคือเราเชื่อว่าแบบเอออันดับเนี้ยทำให้คนตกใจแล้วก็แปลกใจไปพร้อมๆกันแต่ก็อย่างที่บอกแหละคือมันคือระบบของ
เออ
โฟร์ตี้เอท Group นะจ๊ะ
อืม
นั่นก็คือเจนนิสนั่นเอง
อืม
อืมหลายคนก็คาดเดาว่าน่าจะแบบ เอาจริงๆอะต้นๆอะอันดับต้นๆอ่ะแต่นี่ก็ติดคามิเซเว่นและอันดับที่เจ็ดนะคะซึ่ง
อืม อืม
พอเอ่ออีกหนึ่งคนที่เราก็รู้สึกว่าแบบ โอ้โห เราก็ร่วมลุ้นมากับน้องเหมือนกันอันนี้เราลุ้นจริงๆนั่นก็คือเจ้าฉลามปัน
อืม
เออคือการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยปันได้อันดับที่สี่มาโอตะหลายคนกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งดีใจ มากๆแล้วก็แบบคือทำให้หลายๆคนได้ยิ้มกว้างๆเลยนะคะซึ่งปีที่แล้วอันดับของปันอยู่ที่อันดับเก้านะซึ่งก่อนประกาศผลเองอ่ะปันก็มาไลฟ์แบบไม่ถึงนาทีอ่ะแล้วตอนแรกเราก็กดไปดูเพราะว่าน้องๆก็แบบจะไลฟ์กันแบบใกล้ๆเนาะจะดูว่าแบบน้องคุยอะไรน้องไม่ได้ทำอะไรเลยน้องก็แบบไลฟ์แล้วก็ยิ้มยิ้มแบบแบบฉลามของปันอ่ะแล้วก็แบบยกมือขอบคุณคือมันเป็นการไลฟ์ที่สั้นๆแต่แบบเฮ้ยมันรู้สึก
อืม อืม อื ม
เออ มันรู้สึกได้ ไม่ต้องพูดก็ได้
ไม่ไม่พูดก็รู้สึกเออ
คือคือเหมือนกับสื่อถึงกันเออ
อืม
เรา เรารู้สึกว่าแบบ เออ น้องจะสื่ออะไร เราก็พอที่จะเข้าใจอยู่
แล้วคือตอนที่แบบพอประกาศเสร็จใช่ไหมแล้วก็ถึงเวลาที่น้องต้อง speech อ่ะคือน้องก้มหน้าลงไปแล้วอยู่ดีๆก็ขึ้นมาร้องไห้โฮแบบตอนนั้นคือแบบใจสลายเลยนะแล้วเข้าใจว่าการร้องไห้ของปันครั้งเนี้ยมันต่างจากปีที่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเราหมายความว่าอะไรคือแบบโอ้ดีใจด้วยจริงๆอ่ะคือแบบ
ถูกต้อง ใช
ไม่ไม่มีคำอื่นจะบอกนอกจากดีใจด้วยอืม
่ แล้วก็คือ เหมือนกับแบบความอัดอั้นที่มีมาตลอดปีนึงไหม
อืม
เออ คือมันก็แบบเหมือนกับถูกสลายไปณการประกาศอันดับนี่แหละ
อืม
นะ คือแบบโอ้ปันที่ดีใจด้วยจริงๆ
สุดยอด
สุดยอด
<laughs> เรายกนิ้วพร้อมกันนะคะเมื่อกี้
เออ <laughs> อามาที่อีกคนหนึ่งไม่พูดถึงก็ไม่ได้ เจ้าเด็กคนนี้
ไม่ได้ค่ะมิวสิกนะคะเสียงจะเปลี่ยนนะคะ
อืม อะไรของคุณเนี่ย
วันนั้นอ่ะก็เห็นแบบความซุกซนของน้องเป็นพิเศษ
อืม
จะจะแบบยกย้ายแบบว่ามือไม้อะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
ขยับมือขยับ ตลอดเนาะ
มีความซนไม่รู้กลบเกลื่อนความกังวลที่มีหรือเปล่าหรือยังไงคือก่อนที่มิวสิกจะ
อืม
speech อะถ้าทุกคนจำได้เขากล้องก็ pan ไม่ใช่กล้องก็ pan มาภาพก็ตัดมาใช่ไหม
อืม
น้องก็แบบยิ้มอะยิ้มรูปหัวใจอะทุกคนจะจะนึกออกไหมคือปากสิกเป็นรูปหัวใจเออก็แบบ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ยิ้มแบบหวานๆให้แบบแล้วไอ้น้ำตาที่แบบคลอคือเราอะคาดหวังเล็กๆว่าเออ
คือพออันดับ
มันแบบ
คือหนึ่งสองสามแบบนี้แล้วเนี่ยความกดดันเรามีแล้ว
อืม ใช่
อืม
ก็เลยแบบโอ๊ยรอยยิ้มสิกมันแบบมันคือซันชายมันคือพระอาทิตย์จริงๆอ่ะเออยิ้มทีก็แบบเออโอเครู้ว่าสิกโอเคก็ก็ดีมากแล้วเออแล้วน้องก็บอกว่าหนูรู้สึกว่าเลขสามน่าจะเป็นเลขนำโชคของหนูแล้วแหละเพราะว่าก็เป็นอันดับเดิมที่ได้ในปีที่แล้วอืม
อืม อืม อืมใช่นะคะ เด็กคนนี้เรียกได้ว่าเป็นพระอาทิตย์ของใครหลายๆคนของโอตะหลายๆคนอ่ะ
อืม
ทีนี้พอประกาศอันดับที่สามไป เฮ้ย หัวใจเรานั้น หัวใจข้าพเจ้านั้น หัวใจอุ้มนั้น เออ ไม่รู้จะใช้อะไรล่ะ คือจะบอกว่าตอนนั้นเต้นแรงมาก คือมันก็กดดันตามไปด้วยอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ซึ่งคือพอน้าเน็กประกาศชื่อของเฌอปรางขึ้นมาเนี่ย คือเราสองคนก็แบบยังไงดี เอ่อ เดี๋ยวขอพูดตอนท้ายแล้วกันนะสำหรับเชอนะ
อืม
คือแบบ คือเพราะว่าน้องอ่ะเป็นคามิของเราด้วยคือตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วเป็นคามิหรือเป็นตันอ่ะ
อืม
เราก็ไม่เบอร์พูดไม่ถูกเอาเป็นว่าแบบที่สุดของเราแล้วสำหรับเฌอปราง
อืม
เดี๋ยวค่อยพูด
อืม
center center เลย
อ่ะ ขอพูด center ก่อน
พาร์ทไป center เลย
อ่ะ แน่นอน center ในปีนี้นะคะ นั่นก็คือน้องเจนนะคะ จะบอกว่าเจนเนี่ยคือ member ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์เนาะ เรา เรารู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าหลายๆคนหรือคนนอกเนี่ยก็จะคาดเดาว่า เอ่อ แคปเชอร์ก็อาจจะได้ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่แบบ
อืมอืม
ไม่ ปีนี้แบบเปลี่ยนประวัติศาสตร์การเลือกตั้งในเมืองไทยเลยนะ แล้วก็ความพิเศษที่เจนจะได้ก็คือเป็น center ครั้งแรกเนาะ แล้วก็เป็น center ในซิงเกิลเลือกตั้งด้วย อันนี้ไม่ธรรมดา ทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นแล้วว่าเพลงที่เจนจะเสนอ Official อ่ะ คือเพลงอะไร
อืม
มันจะเป็นแนวหนักหน่วงเต้นแบบหนักหน่วงแบบ No Way Man อุสะ
อุซ่า เออเอออะไรแบบนี้หรือเปล่า
หรือแบบ น่ารักสดใส summer แบบ Ponytail อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้ก็ต้องติดตาม ทีนี้อยากจะฝากอีกหนึ่งเรื่องนะ ก่อนที่ซิงเกิลที่เก้าจะออกมาก็คือให้ทุกคนฟาร์มเงินกันไว้ด้วย อันนี้อย่าลืมว่ามันจะมี photo set เลือกตั้งนะมันจะมีหนังสือเลือกตั้งพร้อมรูปสุ่ม
อืม อืม
แล้วก็จะมี photobook คามิเซเว่นตามมาอีก
โอ้ยมันจะมาเอาเป็นหางว่าวอ่ะเออก็
เอออย่า อย่าลืมเก็บเงินตรงนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ
กำเงินในกระเป๋าของคุณให้ดีนะคือจะบอกว่าแบบอย่างที่หนึ่งนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะแบบพาดหัวกันหรืออะไรก็บอกว่าแบบเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของ
อืม
โฟร์ตี้เอท Group คือคือจะบอกว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือสุดท้ายและท้ายสุดมันก็คือเรื่องของระบบการเปลี่ยนแปลงเออมันก็ต้องมีสลับสับเปลี่ยนกันไปเพราะว่าของญี่ปุ่นก็ก็ก็มีอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
นะฉะนั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายและท้ายสุดโอตาอย่างเราก็ต้องก็ต้องยอมรับ
อืม
เออคือเราก็ยอมรับได้แหละนะเพราะ
ก็เคารพในอันดับที่น้องแต่ละคนได้อืม
อ่าถูกต้องอ่ะวกกลับมาที่เฌอปราง
อืม
อ่าน้องสาวของเราอันนี้เราขอแบบให้เวลาของเขาสักนิดนึง
อ่ะ ก็ให้พี่อุ้มพูดก่อน
เอ่อความ
ไม่ร้องนะ ไม่ร้อง
อ๋อไม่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 ตอนนั้นไม่ได้ร้องเลยตอนนั้นไม่ได้ร้องเลยตอนนั้นไม่ได้ร้องจริงคือเอาแบบความรู้สึกตรงๆเลยนะคะก็คือตอนนั้นน่ะเรายอมรับว่าจุกตอนนั้นคือเราพูดไม่ออก แน่นอน ใครก็อยากให้น้องของตัวเองได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดใช่ไหมคะแต่ว่าพอผลออกมาแล้วเนี่ยคือเราก็ต้องยอมรับคือเรายอมรับไงเพราะว่าพวกเราพยายามกันเต็มที่จริงๆเหล่าแมวทุกบ้านทุกด้อมก็แบบเต็มที่สุดๆหลายคนน่ะคืออุ้มเห็นว่าแบบ
อืม
ไม่คือหลายคนแล้วก็รวมตัวเราเองด้วยอ่ะก็ยอมสละสิ่งของที่ตัวเองรักมากหวงมากมีแค่แบบ มีชิ้นเดียวมีแค่สองชิ้นแต่ก็แบบเราก็อยากเก็บไว้สองแต่เราก็ต้องให้ไปอีกหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะแบบเอามาโดเนทเอามาทำกิจกรรมแล้วคือพอเชอ
อืม อืม
อัพคลิปอัพ story ใน ไอ จี หลังหลังจากที่แบบเลือกตั้งแล้วอ่ะ คือจะบอกว่าแบบจากไม่ร้องไห้อ่ะคือน้ำตามันมาเลยนะ
อืม
คือ ยังไงดีอ่ะจะไม่ให้รักเด็กคนนี้ยังไงอ่ะเพราะว่าคือน้องอ่ะ
<chuckles> เป็นเด็กมหัศจรรย์ <chuckles>
ไอ้ไอ้คือพูดเออเนี่ยพูดไปอ่ะเราเคยอยากอยากจะร้องไห้นะแต่เราก็แบบว่าคือเรารู้สึกว่าแบบคือน้องอ่ะรีบรีบมายืนยันเลยบอกว่าแบบทุกคนเชอโอเคนะเชอโอเคทุกทุกคนเชอโอเค
อืมอืม
แบบประมาณอย่างเงี้ยคือน้องยังย้ำว่าแบบคือน้องโอเคทุกคนไม่เป็นไรนะแบบ you did great นะจ๊ะคือแบบทุกคนคือที่สุดแล้วคือทำดีที่สุดแล้วคือ
อืม
คือเชอเป็นห่วงพวกเราห่วงเหล่าแมวแล้วก็รู้ว่าแบบแฟนๆเป็นห่วงแค่ไหนแล้วก็มีหนึ่งอย่างคือตอนประกาศหรือว่าคือเอาจริงๆก็คือตั้งแต่แบบเริ่มที่จะไลฟ์มาเลยอ่ะไม่รู้ว่าแบบมีใครรู้สึกเหมือนเราไหมเรารู้สึกว่าแบบความเป็นกัปตันของเขาอ่ะมันคือคือเขานิ่งๆอ่ะแค่เชอนั่งอยู่นิ่งๆอ่ะออร่าความเป็นกัปตันอ่ะ
อืม
ยังแบบสง่างามยังยังมีความเป็นกัปตันคือจะบอกยังไงดีอ่ะมันมีความสวยงามของตรงนั้นอยู่อ่ะไม่ไม่รู้ว่าจะมีใครคิดแบบแบบอุ้มหรือเปล่านะคือถึงแม้ว่าแบบเห็น
เหมือนเหมือนบารมีเขาเขามันออก
คือเราไม่รู้ว่าเราจะเปรียบเทียบว่าอะไรแต่คือเอาเป็นว่าแบบความสง่างามอ่ะในความเป็นกัปตันของเธออ่ะ
อืม อืม
ยังยังคงอยู่ตลอดเวลาคือถึงแม้ว่าแบบจะเห็นหัวเล็กๆทั้งไม้ขีดอ่ะในไลฟ์อ่ะแต่คือแบบความเป็นกัปตันความสง่างามของเธออ่ะ
กวาดตาแป๊บเดียวก็รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนอืม
แบบทะลุจอออกมาเลยอ่ะคือเรารู้สึกว่าแบบเออเชอยังคงเป็นกัปตันที่แบบสง่างามมากๆจริงๆแล้วก็แบบเชอสุดยอดแล้วลูกจริงๆ
อืม อืม <laughs> เสียงสั่นนิดๆนะคะพี่อุ้ม
จ้ะ
<chuckles> จบยัง
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
ตาตาตาน้องมอยละ
อ่าถ้าถ้าพูดเรื่องความเป็นกัปตันก็อยากจะเสริมว่าตอนที่เชอพูด speech ขอบคุณน่ะคือมันไม่ได้มีคำพูดหรือประโยคอะไรที่ฟังแล้วมันมันมันจึกหรือมันแบบขนาดนั้นนะแต่การที่เชอพูดย้ำในจุดยืนของเชออะคือจุดเริ่มต้นที่เข้ามาในสี่สิบแปดเพียงเพราะว่าอยากรู้ว่าไอดอลที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบอะ
อืม อืม
เขาผ่านอะไรมา
อืม
เชอก็เลยอยากที่จะสนับสนุนไอเดียนี้คอนเซปต์นี้ให้มันมีต่อ
อืม อืม
เออมันทำให้เราแบบยิ่งรักในตัวเชอยิ่ง respect เชอมากยิ่งขึ้นไปอีกว่าโอ้โหจุดยืนชัดมากอืมแล้วก็มีอีกประโยคนึงที่ทุกคนที่ทั้งที่เป็นแฟนคลับเชอหรืออาจจะไม่ใช่นะคะที่ได้ยินบ่อยๆน้องๆน้องอ่ะจะฝากถึงน้องๆในวงฝากถึงวงมันก็จะเป็นประโยคที่เราได้ยินซ้ำๆแหละ
อืม
แต่รู้ไหมว่ามันเป็นประโยคที่น้องอ่ะพูดออกมาจากใจจริงๆนะเออคือเขามีจิตวิญญาณในความเป็นกัปตันสูงมากเขาเขาเข้าใจแหละว่าเออเขาเรียกว่าอะไรจิตใต้สำนึกอะทุกคนก็จะคิดถึงตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก
ใช่ มาก อืมอืมอืม
แต่เฌอปรางอะในอันดับที่สองอะที่เราเห็นทุกๆครั้งก็คือวง
อืม
ก็คือน้องๆ member คือแบบ
อืม
สัมผัสได้
อือหือ
แล้วเอาจริงๆก่อนประกาศก็คือ เราก็ทำใจกันระดับหนึ่งแล้วแหละว่า ยอมรับละกันว่าแบบเออถ้าไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไร
อืมเราก็ทำเต็มที่แล้ว
เออเพราะว่า ก็ก็เห็นในหลายๆด้อมเขาก็ประกาศคะแนนตัวเองออกมาเนาะอืม
อือหืออือหือ
แต่พอประกาศออกมาจริงๆมันก็รู้สึก จุกนิดนึงอื่นๆหน่อยๆเออเพราะว่าก็รู้สึก เสียใจเสียดายที่แบบ พาเชอไปเลือกเพลงไม่ได้เออ
อืมใช่
นะเพราะว่ามันมันมันคือสิ่งที่เป็นสาเหตุที่น้องเลือกที่จะลง
เลือกตั้งครั้งนี้
General Election ในครั้งนี้เออแต่ก็แบบทำไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็คือน้องก็ยังยืนในตำแหน่งที่คุ้นเคยนั่นก็คือ
ถูกต้อง
Board Member อืมก็ไม่รู้แหละจะอยู่ปีกซ้ายปีกขวาเราไม่รู้อืมก็ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของเชออีกปีหนึ่งแล้วกันนะคะก็อยากให้เชอมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ขอให้มีผู้ใหญ่เอ็นดูเยอะๆ
อือหือ อืม
<laughs> มีผลงานให้เหล่าแมวได้ชื่นชมเรื่อยๆ
อืม
อืม
ว่าแต่ดิฉันเสียงสั่นคุณนะไม่ได้ต่างกับดิฉันเลยนะคะอ่ะ
<laughs> น้องอ่ะ
เอาเป็นว่าไม่ว่าเธอจะได้อันดับไหนเนี่ยก็อยากให้รู้ว่าแบบเออเธอเป็นที่หนึ่งในใจพี่เสมอนะ เออก็ประมาณนี้แหละถ้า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 ได้ฟังอยู่นะ แล้วก็สำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะเราก็ต้องมาตามดูกันว่าซิงเกิลที่เก้าจะเป็นยังไงเพลงไหนที่ center ของเราจะเลือกนั่นก็คือน้องเจนอันนี้พี่ลุ้นจริงๆ
อืม
คือ ตอนที่เขาไลฟ์กันเนี่ยเหมือนออนเหมือนวีอ่ะจะรู้และหรือเปล่าใช่เพลงนี้หรือเปล่าไอเราก็แบบเอ้ยเราก็อยากรู้เหมือนกันน่ะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาร่วมลุ้นไปด้วยกันลุ้นไปพร้อมๆกันนะแต่ว่าเจนคะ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 
อืมอืม อืม
พี่เชียร์ Ponytail
<laughs>
summer ไหม summer นิดนึงพี่เชียร์
เออ
Ponytail เจนโอเคไหมนะ รับรับเพลงนี้ไว้พิจารณาหน่อยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Fandom คู่หู